ขอบคุณมากครับ ท่านรองนายกครับ ท่านรองนายกจะให้ลุงป้อมสักหน่อยหนึ่งก่อนไหมครับ
นิดเดียวฮะป้อม
ขอ พาดพิงครับพาดพิงครับ
นิดเดียว ต่อเนื่องกับที่ท่านเสน่ห์พูดเมื่อสักครู่ นะฮะคือผมว่าท่านเสน่ห์เข้าใจอะไรผิดหลายอย่าง
เชิญครับ
ถามเป็นไรเดอร์ไรเดอร์ไรเดอร์ไม่ใช่ไรเดอร์ไรเดอร์ คนละไรเดอร์ถ้าเป็นไรเดอร์เป็นเบาหวานโอ้ยของผมก็มีครบเลยเบาหวานความดันหัวใจ โรคกระเพาะอาหารริดสีดวงทวาร ถ้าจะถามไรเดอร์มาถามฝั่งผมดิเป็นหมดเลย ครบทุกโรคแล้วของผมเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยเป็นไม่นาน แล้วตำแหน่งก็จะได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปได้ตามโอกาสเพราะว่าเดี๋ยวก็ค่อยไปทีละคนสองคนทีละคนสองคน ก็หมุนเวียน แล้วการที่ ท่านวสันต์เนี่ย มาเหมือนตำหนิติติงว่าเนี่ยเป็นการผสมพันธุ์กันหลากหลายข้ามสายพันธุ์อันเนี้ยอาจารย์ท่านวสันต์ครับกลับไปดูวิทยาศาสตร์ครับ ว่าการผสมข้ามสายพันธุ์ข้ามสปีชีส์เนี่ย มันทำให้สายพันธุ์แข็งแรงอายุยืนอยู่นาน ไปเปิดดูวิทยาศาสตร์ได้เลยพอเป็นสายพันธุ์เดียวไม่แข็งแรง รัฐบาลก็ไม่ได้เป็นไปนั่งจังหน่อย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 
แล้ว
ได้เป็นที่ไหนอ่ะ ถ้าได้
ท่านพนมครับ
ฮะ
เวลาผสมกันมากๆมันจะง่วงนอนไหมครับ
มันจะเพลีย
มันก็แล้วแต่โอกาสว่ามีตัวช่วยไหม อย่างนี้รุ่นนี้ต้องช่วยยาดองครับ
ขอทานโทษครับทานโทษ
รุ่นนี้ต้องเสือ11ตัวครับ แต่พอกินไปสัก10ตัวเท่านั้นแหละครับเหลือแค่หมาตัวเดียวเลยครับท่านประธาน เพราะว่ารุ่นนี้ เอาแค่3ตัวก็เอาอยู่แล้วครับ แล้วดองกำลังดีครับแต่อย่าผสมบ่อยเพราะรุ่นผมเนี่ยนะครับไม่ใช่รุ่นผมรุ่นนี้ครับรุ่นลุงทั้งหลายเนี่ยผสมบ่อยไม่ดีครับ
เป็นยังไงครับ
มีฟองอากาศครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่หมายถึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> ฟองอากาศเนี่ยถ้ามันเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ยอาจทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านประธานครับเรียนไปยังฝั่งตรงข้าม นะครับฝ่ายค้อนว่าบางเรื่องบางราวที่เราต้องผสมแบบนี้เพื่อให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับเราก็มีอุดมการณ์ในการผสมกันแต่ถ้าเดียวๆไม่เอาใครก็จะโดดเดี่ยวอย่างฝั่งตรงข้ามเลยครับด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณมากครับอ้าว ลุงป้อมตื่นแล้วอ่ะมีอะไรจะพูดครับ
ท่านประธานครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
ครับโดนพาดตอนไหนครับ
ก็บอกว่า ผมบอกอะไรไม่รู้ไม่รู้อ่ะ จริงๆอะผมรู้แต่ผมพูดไปก่อนว่าไม่รู้ไม่รู้ แล้วบอกว่า ท่านพูดอะไรทั้งหมดนี่นะ พรรครัฐบาลน่ะทำได้หมด พรรคฝ่ายค้อนน่ะ พูดไม่เป็นความจริง แล้วบอกว่าผมเดินไม่ได้เดี๋ยวผมจะเดินโชว์ให้ท่านดูครับ แค่นั้น
โอ้ อ้าวนี่ ยังแข็งแรง ยังแข็งแรงเนี่ยเห็นไหม นี่
แกจะไปเยี่ยว แกจะไปเยี่ยว
โอ้
ดูลักษณะว่า
อันนั้น
นี่
ลุงป้อมจะไปเยี่ยวนะฮะ
อันนั้นหาทางออกไปห้องน้ำใช่ไหมครับ
แล้วนี่ใครจะเอาตัวกลับมาได้ครับ ฮะ อ้าว
ท่านประธานที่เคารพ
เดี๋ยวถึงลำดับผู้อภิปรายท่านต่อไปแล้วนะครับท่านสมาชิกครับ ขอเรียนเชิญท่านสมชายหนองฮีจากสมาชิกพรรคฝ่ายค้อนครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮี สมาชิกสภาทอล์ค จากร้อยเอ็ดครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเดินออกไปเนี่ยท่านจะไปแล้วกลับไหมครับ
เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าท่านหลับแล้วตื่นท่านคงจะไปแล้วกลับแหละครับ
ก็ขอให้ปลอดภัยนะฮะ ผมฟังฝ่ายรัฐบาลแล้วเนื้อหาสาระนี่ไม่มีอะไรเลย ท่านเอก TikTok เนี่ยปกติผมก็เป็น FC อยู่แล้วมาวันนี้เสื่อมศรัทธา ไอ้เงินดิจิตอล4 กิโลเมตรนี่ บ้านผมนี่นอกจาก ไร่นาแล้วมันก็มีแค่ป่าเล็บแมวเท่านั้นเอง มันจะไปซื้ออะไร ท่านอาจารย์วสันต์ครูบาอาจารย์ของผมเองเนี่ยนะครับ ได้พูดถึงนายกคนปัจจุบัน ที่เข้าไปทำเนียบไปคารวะ ท่านอดีตนายก คารวะชนิดที่ว่าหัวขมำหำ พด ในฐานะคนอีสานเนี่ยคำว่าหำเนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดท่านประธาน
มันเป็นยังไงครับ
คือถ้าหำน้อยเนี่ยหมายถึงว่าหำอันเล็กๆ
อ๋อเป็นเด็กๆเด็กๆนะ
เป็นชื่อ
อ๋อ
บักหำน้อย
ครับ
บักหำใหญ่
อันนี้ไม่ใช่เด็กแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เด็กแล้ว
อ๋อ
แล้วถ้าคนชื่อหำเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ บวชเป็นพระ เขาก็จะเรียกว่าพระหำ
อ๋อเป็นชื่อ
ศึกออกมาเรียกว่าทิดหำ
อ๋อ
ร่ำรวยมาเรียกว่าป๋าหำ
อ๋อ ชื่อเหรอครับ
ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าอนุโลมวันนี้ เสียใจที่สุดเท่าที่เข้ามาในสภาแห่งนี้ ฟังท่านสมภาค เนื้อหาสาระใน 100% นี่ท่านประธานร้องไห้สัก90ไอ้ 10% ที่เหลือน่ะเป็นลีลาท่าทางอู้
จับประเด็นยากมาก
ไม่มีอะไรเลย
มีแต่ผัดกะเพรา
โอ้โห ท่านประธานครับ ร้องไห้ตั้งแต่สภาโจ๊กมาถึงสภาทอล์กเราเนี่ย นิสัยจริงๆใช้ไม่ได้ ท่านพนมด้วยความเคารพ แถลงนโยบายแมตช์แรกนะโอ้โหดีอกดีใจ จะฉลอง ยูเนสโกประกาศ โบราณสถานศรีเทพเป็นมรดกโลกโอ้โหนี่ต้อง ปรบมือดังๆให้รัฐบาลหน่อยฮะปรบมือดังๆหน่อย ไอ้ที่ปรบมือ ไอ้ที่ปรบมือดังๆนี่ให้รัฐแบมเนี่ยไม่ใช่รัฐแบมนี้ให้รัฐแบมลุงตู่โนน ไอ้นี่ก็มาไวเค็มไวเหลือเกินเขาทำงานกันเป็นปีนะแม่ นะ ท่านประธานที่เคารพครับตอนนี้ ท่านนายก เดินทางไปที่ UN เช่าเหมาลำเครื่องบินท่านประธาน งบประมาณ30 ล้าน
ใช้อะไรเยอะแยะครับ
มันจะแพงไปไหนขนาดนั้นน่ะ เราเคยถามว่าคุณจะแพงไปไหนเขาบอกว่าก็มันเช่าเหมาลำไม่ใช่ว่าเช่าหมอลำ ราคามันเลยต่าง นะแต่ต้องตอบให้ได้นะว่าไปแล้วมันมีประโยชน์คุ้มค่ายังไงบ้าง หลายๆอย่างนะฮะที่ท่านพระนมแถลงมาเนี่ย ที่ชอบอกชอบใจนี้ก็คงจะเป็นเรื่องจ่ายเงินเดือนข้าราชการเดือนละ2 ครั้ง สมมุติ ผมเป็นข้าราชการ เงินเดือน 30,000 วันที่15นี่ผมได้แล้ว 30,000 สิ้นเดือนได้อีก 30,000
สองครั้งเป็นแบบนั้นแหละครับ เขาไม่ได้หารครึ่งมาแบ่งจ่ายเหรอ
ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะใกล้เคียง ถ้าเป็นแบบนี้ดีแน่แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนี้ จะไปทำทำไม เพราะว่าข้าราชการก็เหมือนพวกเราทุกคนน่ะใช่ไม่ใช่ ชีวิตติดอะไรชีวิตมันติดหนี้ มันรอใช้หนี้จนสิ้นเดือน ชีวิตมันมีค่าใช่ไม่ใช่ มีค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถค่าเทอมลูก ราชการก็เหมือนพวกเราแหละ กู้ในระบบไม่ได้กู้นอกระบบกู้สหกรณ์กู้ทุกอย่างยกเว้นกับระเบิดท่านประธาน ไม่กู้
ไม่ไปช่วยเขากู้ด้วยแหละ
เอาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกจะมาจ่ายครึ่งเดือนให้มันค้างๆคาๆทำไม นะท่านประธานที่เคารพสารภาพท่านประธานครับ ผมเพิ่งจะออกมาจากบางขวางท่านประธาน
เข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถามว่าเข้าไปทำไม ข้อแรก เข้าไปดูลาดเราเอาไว้ก่อน แล้วไม่ได้เผื่อตัวเองนะคิดถึงท่านสมภาคตลอดเวลา
ข้างในเนี่ยเขามีใส่สบายกันบ้างไหมครับ
คิดถึงหมดนะ ดูท่าทางเหมาะที่จะอยู่แดน 14
มันเป็นแดนอะไรครับ
คอยนำคนไหว้พระสวดมนต์ครับท่านประธานครับ
ดูยังมีประโยชน์อยู่นะครับ
ถือว่าเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม ไปบรรยายให้พี่น้องชาวบางขวางครับ แล้วพี่น้องชาวบางขวางนั้นเขาเสียอกเสียใจ ที่เขาบอกว่าคุกนี้มัน มีไว้ขังคนจน เขาเป็นแค่นักโทษธรรมดาไม่ใช่เทวดา เขาบอกว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ นะ เขาน้อยใจที่ไม่ได้อยู่ห้องสวีทชั้น 14 ของโรงพยาบาลดีๆท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานครับ เราฝั่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านรังสิมันนะฮะทุกคนคุณช่อ ท่านอดีตท่านว่าที่นายกคนที่ 31ทำไมยังไม่ปรบมืออีกครับ ว่าที่นายกคนที่ 31 พวกเราเนี่ยคิดเสมอ ว่าคนทุกคนเท่าเทียม คนทุกคนเท่ากัน เป็นอย่างมันคือเหตุจังซี่ท่านประธาน
ทำไมพูดอยู่ดีๆไปออก101อย่างนั้นล่ะครับ
คือมันทำใจลำบากนะท่านประธานครับ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมาก มันไปพ้องกับที่ผมอ่านในไลน์ซึ่งเนี่ยอ่านใน TikTok ที่ท่านเอก TikTok เราเป็นดาว TikTok อยู่เนี่ยนะครับ คุณยายท่านประธานครับคุณยายเนี่ยพาฝรั่งไปเที่ยว คุณยายเนี่ยพอเห็นต้นไม้ไหว้ต้นไม้เห็นวัดไหว้วัดเห็นศาลหลักเมืองไหว้รัฐ ไหว้ศาลหลักเมือง ฝรั่งถามคุณยายครับ ทำไมคุณยายเห็นอะไรก็ไหว้หมดเลยคุณยายบอกว่าเมืองไทยศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างยกเว้นกฎหมายท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งเราซึ่งถือว่าคนเท่าเทียมกันเนี่ย มันไม่พอใจอยู่แล้วเรื่องนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่าน อาจารย์เสน่ห์ท่านเสน่ห์ ท่านได้พูดพาดพิงถึง รัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงศึกษา นโยบายพูดมาได้ยังไง ข้าราชการครูต้องอยู่แบบพอเพียง ไปงานมี20 บาทก็ใส่ซอง20 บาท โอ้ ใส่ซอง20 บาทเป็นข่าวดังท่านประธานครับพาดหัวข่าวเลยดับฝันครูสาวหาเจ้าบ่าวได้แล้วแต่ไม่กล้าจัดงานแต่งกลัวคนใส่ซอง20 บาท บอกถ้าไม่มีเงินใส่ซองให้ไปล้างจาน มันตะกะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยท่านประธานที่เคารพ
ตอนนี้ไม่มีคนกล้าจัดงานแต่งงานนะ
ใช่ครับ
กลัวครูมาร่วมงานครับ
ท่านประธานที่เคารพและที่สำคัญสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ นโยบายในการเลี้ยงข้าวสสท่านประธาน หัวละ 1,000 บาทต่อวัน ประชุมสสเนี่ยสภาทอล์คของเรานี่1วันใช้งบประมาณแผ่นดิน 500,000 บาท ถ้าสวมาร่วมกับเราด้วยเนี่ยก็คือ 750,000 ในขณะเดียวกันพี่น้องตชด.เด็กยากจนในชนบท อาหารกลางวันโรงเรียนเด็กยากจนในชนบทเขากินอะไรกินข้าวปุ้นกับน้ำปลาครับท่านประธาน
อาหารชาวร้อยเอ็ด
กินขนมจีน กับน้ำปลา อาจจะมีวิญญาณแกงไก่มาด้วย
มาแต่วิญญาณเหรอครับ
แต่สสผู้ทรงเกียรติอย่างเราเนี่ยเป็นยังไงครับ กินข้าวนี่เขาเอิ้นว่าอีสานเขาบอกว่าผู้กินกินเพราะหาก ผู้อยากอยากเพราะตาย คือคนกินนี่กินจนจะอ้วกแล้ว กินแล้วไม่พอนะเขามีอย่างนี้ด้วยนะถุง5 คูณ 8ใส่ข้าวถุง6 คูณ 9ใส่แกง
ช่วยแปลด้วยนะครับ
เป็นสสเนี่ย ห่อให้ด้วยเอาห่อให้ด้วยเอาข้าวกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องอย่างนี้จึงเป็นเรื่องการกินโดยเฉพาะท่านประธานครับ มันมีกินนอกกินในหรือเปล่างบประมาณมันถึงสูงขนาดนั้น มันกินเศษกินเลยไหม ขนาดอาหารดีขนาดนี้ยังขาดประชุมเป็นว่าเล่น ที่ขาดประชุมนี่หรือว่ามันกินข้าวร้อนแล้วนอนตื่นสายท่านประธาน เวลามาประชุมเขาเรียกว่ามาประชุมแบบสุกเอาเผากิน ที่ผมพูดนี่ไม่ได้สาวไส้ให้กากินนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต่างไปจากกินบ้านกินเมืองเท่าไหร่ ความจริงเรื่องนี้ ผู้แทนทั้งหลายทราบอยู่แล้วเพราะว่ากินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง กินแบบนี้ แนะนำให้ไปกินข้าวบ้านกำนันจะดีกว่า พูดถึงกำนัน ท่านประธานอนุญาตให้เข้ามาในสภาแห่งนี้ ต้องบอกว่า นิยามต้องบอกว่าโหดจัดสารวัตรบอก ที่บอกว่าคนดีไม่มีวันตายตายไปแล้ว
ไหนว่าไม่มีวันตาย
ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยเราต้องไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลท่านประธานที่เคารพครับถ้าหากว่า รัฐบาลนี้ แถลงนโยบายและไม่เอาจริงเอาจังแบบนี้ อยู่ไม่ได้นานแน่นอนพวกเราซึ่งเป็นฝ่ายค้อน นอกจากค้อนแล้ว เราก็จะทำงานเต็มที่เพื่อซักฟอกท่าน อย่าลืมครับอย่ากระพริบตาเราไม่เอาไว้แน่นอนครับด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านสมชายครับ